วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งกระชับมิตรระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทยณสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมในการแข่งขันด้วยโดยทรงเป็นกัปตันทีมชาติไทย ฮอกกี้น้ำแข็งหรือไอซ์ฮอกกี้เป็นกีฬาประเภททีมที่เล่นบนพื้นน้ำแข็งโดยใช้ความเร็วและกำลังในการเล่นได้รับความนิยมมากในแถบประเทศแคนาดาทวีปอเมริกาเหนือแถบสแกนดิเนเวียและรัสเซียต่อมาสามารถเล่นภายในอาคารจากลานเล่นสเก็ตน้ำแข็งเทียมได้โดยเป็นกีฬาฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของแคนาดามีผู้แข่งขันฝั่งละหกคนประกอบด้วยผู้รักษาประตูหนึ่งคนและผู้เล่นห้าคนเล่นบนพื้นสนามน้ำแข็งขนาด สามสิบคูณหกสิบ เมตรมีกำแพงกั้นรอบสนามไม่มีเขตเส้นลูกออกนอกสนามผู้เล่นต้องใช้ไม้ตีลักษณะคล้ายไม้กอล์ฟบังคับรับส่งลูกพักเข้าไปทำประตูให้ได้มากที่สุดซึ่งเป็นกีฬาที่ผู้เล่นต้องใช้ความสามารถหลายอย่างประกอบกันทั้งความสามารถด้านการสเก็ตน้ำแข็งเพราะต้องอาศัยการทรงตัวบนพื้นสนามน้ำแข็งรวมถึงต้องมีความคล่องตัวและความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนที่เพื่อที่จะบังคับลูกพักและที่สำคัญคือระบบการเล่นแบบเป็นทีมมีกติกาบางข้อคล้ายฟุตบอลอาทิล้ำหน้าส่วนการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสามารถทำได้ตลอดเวลา การแข่งขันแบ่งเป็นสามช่วงช่วงละสิบห้านาทีพักสิบนาทีระหว่างทรงทำการแข่งขันสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยทรงทุ่มเทพระวรกายอย่างเต็มกำลังในเกมการแข่งขันซึ่งทั้งสองทีมผลัดกันทำคะแนนอย่างเข้มข้นผลการแข่งขันสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทยทำคะแนนเสมอกันที่หกต่อหก ซึ่งก่อนหน้านั้นวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงลงแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ซึ่งทรงสร้างความประทับใจและทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาหญิงจำนวนมากตลอดจนทรงเป็นแบบอย่างให้กับนักกีฬาทั้งในภูมิภาคเอเชียและทั่วโลกโดยประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถด้านกีฬาไอซ์ฮอกกี้สหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่สัญลักษณ์ทูตกีฬาไอซ์ฮอกกี้หญิงกิตติมศักดิ์คนแรกของสหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติพร้อมใบประกาศแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งกระชับมิตรระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทยครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่ทั้งสองประเทศจะได้กระชับสัมพันธไมตรีที่ดีให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นอันจะนำไปสู่ความร่วมมือในด้านต่างๆและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันในทุกระดับเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองประเทศ